สวัสดีครับผม อาจารย์ต่ายนะครับชื่อจริงก็ชื่อสุเมธ สุวรรณเนตรนะครับเป็นอาจารย์ประจำสาขาภาพยนตร์และสื่อดิจิทัลนะครับคณะนิเทศศาสตร์นะครับของมหาวิทยาลัยศรีปทุมครับผมสวัสดีครับ รางวัลดุ๊กครับรางวัลดุ๊กเป็นประเภทของสารคดีครับสารคดีที่ต้องส่งเข้าไปตอนที่แรกๆที่ผมเห็นรายชื่อหนังแรกๆโอ้ยเป็นร้อยเรื่องเลยครับ <laughs> ก็ลองดูครับผมอ๋อโอเค <laughs> ผลงานผมก็คือ ภาพยนตร์สารคดีนะครับที่เกี่ยวข้องกับประเด็นสิทธิมนุษยชนในด้านการบังคับสูญหายครับผม ชื่อเรื่องว่าเลือนแต่ไม่ลืมทีนี้ไม่มีประเด็นหนึ่งนะครับที่มันยังอยู่แฝงฝังอยู่ในสังคมประเด็นนี้มันก็คือ การบังคับอุ้มหาย การหายสาบสูญมันไม่ได้แค่ตายอย่างเดียวนะครับมันมีผลทางกฎหมายหลายๆอย่างมันเป็นสุญญากาศทางกฎหมายเพราะเราไม่สามารถระบุได้ว่าคนที่หายไป อยู่หรือตายเลือนแต่ไม่ลืมก็เกี่ยวข้องกับการบังคับสูญหาย ในช่วงพฤษภาทมิฬครับผมอาจจะเข้มไปหน่อยนิดนึงนะ <laughs> หาดูได้ครับก็พิมพ์คำว่า Lost and Life เลือนแต่ไม่ลืมก็ได้ครับจะขึ้นใน Facebook เข้าไปดูได้ครับผมลืมบอกไปในงานชิ้นนี้ตอนแรกอ่ะผมอ่ะตั้งใจที่จะทำคนเดียวต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้มันละเอียดอ่อนแล้วมันซุ่มเสี่ยงแล้วคราวนี้มีนักศึกษาเนี่ยซึ่งก็เป็นลูกศิษย์นะครับเขาก็เลยมาขอเสนอตัวให้ผมทำอะไรก็ได้ผมขอไปด้วยเขาก็เลยมาช่วยผมอยู่ในทีมมันก็ดีนะเขาก็ได้ซึมซับว่าการทำงานแบบภาพยนตร์กับการทำงานแบบสารคดีอ่ะมันแตกต่างยังไงมันเหมือนกันยังไงไอ้ที่เขาเรียนมาก็อีกแบบนึง ไอ้ที่เขาจับเครื่องมือก็อีกแบบนึง มันทำให้เขาอ่ะเข้าใจได้เลยว่าการลงหน้างานกับการเรียนในห้องเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างมากมันก็เป็นประสบการณ์ตรงอย่างหนึ่งที่เขาได้รับแล้วตัวพวกเขาเองผมเชื่อว่าก็เปลี่ยนไปเยอะพอสมควร การศึกษาเนี่ยมันมีอยู่2 element ใหญ่ๆ knowledge กับ skill knowledge ความรู้คือ theory ที่เราต้องเรียนในห้อง lecture ถูกไหมครับ skill คือการลงมือปฏิบัติทดลองถ้าเราไม่มี knowledge เนี่ยเราจะเกิดทักษะได้ไหมมันก็อาจจะได้แต่อาจจะนานหน่อยแต่ถ้าเรามีความรู้มาแล้วเนี่ยแน่นอนไอ้ skill มันก็เกิดขึ้นได้เร็วกว่าเดิมแน่นอนผมก็คิดแล้วเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะที่จะให้เด็กๆเข้ามาช่วยผมอีกแต่ว่าก็ไม่ได้รับเยอะมากมายก็สลับสับกันไปเลยครับนะผมตั้งเป้าว่า goal งานชิ้นนี้เคลื่อนไหวสังคมแล้วก็มันเป็นผลพลอยได้ที่เด็กๆที่มาร่วมงานกับผมเนี่ยเขาได้ประสบการณ์เห็นหน้างานจริงๆเห็นน้ำตาของตัว subject ของผมจริงๆส่งไปเสร็จปุ๊บอ่ะเขาก็มีเมลตอบกลับมาได้รับผลงานแล้วนะคะ ขอเรียนเชิญมาชมหนังอะไรเงี้ย หนังของผมมันก็เลยได้ไปอยู่ในโปรแกรมที่จัดฉาย ตอนนั้นก็ดีใจแล้วผมก็เฮ้ยเข้ารอบเว้ยดีใจตอนนั้นแต่เดินเดินอยู่โหดีใจผมก็ไปบอกเด็กๆบอกลูกศิษย์บอกทุกคนที่มีส่วนร่วมในหนังเรื่องนี้นะครับครั้งแรกแล้วก็เข้ารอบด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้รางวัลอะไรการทำสื่อพวกนี้นะครับ มันมีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะครับนะเราอ่ะมีแรงขับเคลื่อนในตัวเองขนาดไหนเราอ่ะมีเขาเรียกว่าความหลงใหลกับมี passion ดีกว่านะผมมองว่าเป็น passion แต่สุดท้ายแล้วเราคุยกับตัวเองครับว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยช่วยอะไรคนอื่นหรือเปล่าถ้ามันมีคุณค่ามันช่วยทำให้คนอื่นเขาดีขึ้น เฮ้ยสิ่งนี้มันมีคุณค่ามากนะหนังทุกเรื่องมีคุณค่านะครับ มีคนชอบและไม่ชอบฉะนั้นแล้วไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องคิดมากนะครับว่าหนังทำมาแล้วจะมีคนไม่ชอบหรือไม่ได้เข้ารอบหรืออะไรก็ตามแค่เราทำแล้วเรามีความสุขเนี่ยก็ทำเถอะครับ